ตุ๊กตาชื่อว่าอีเต๋ว
เดินเข้าไปล็อก
วาย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เต็มเลยอะ
เหี้ยอะไรอ่ะ ก็เขาบอกว่ามีคนอยู่เขาจ้างเรามานะอีย่าให้มาช่วยน่ะ
ไม่ใช่ว่าหลอก แล้วไหนละคนจ้างอ่ะ
เดี๋ยวเขาเขาจ้างเราเขาก็จะมาทำเหี้ยอะไรเราเขาก็จ้างเราถ้าเขามาเองเขาก็ต้องจ้างเราสิ
เดี๋ยว อุ้ย เจ๊ตุ๊กตาเสียกบาล
อุ้ยเมื่อกี้มันไม่มีนี่
ตุ๊กตาเสียกบาล
ทำไมหน้าเหี้ยอย่างเงี้ย
ดอกตุ๊กตาน่ากลัวมากเลยอ่ะเจ๊
สาว เออเรารีบขึ้นไปข้างบนก่อนที่มันจะบ้าไปมึง
เออได้ได้ได้ปะ
เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วอุ้ยเสียงเปิดประตูอีกแล้ว แสดงว่า มันเริ่มล่าตอนนี้เหรออีย่า
เก็บ หาอีกก็ได้อะไร
เที่ยงคืนแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอเอาไปเอาไปจริงนะ
อีเหี้ย
เปิดได้เหรอ
ตัวกูมีกุญแจอุ้ยอุ้ย มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
ว้ายมาแล้ว
นี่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 อีเอาไป เอาไม่เอาตุ๊กตาไม่เอาตุ๊กตา
ไม่เอา ถือไว้ถือไว้สิถือไว้เออแล้วก็ให้มันเลยให้มันเลย
โอ้ ถือยังไงอะ
ไหนไหนจริงเหรอ
ให้มันจับสิให้มันจับโอ้ย
เฮ้ยเอ้ย
โอ้ยโอ้ยอย่างนั้นแหละเจ๊มันมันเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ใช่ได้
โอ้โห แสงสว่าง
เดินไปไหนอะ
มันเดินตามกูทำไมอ่ะไปสิไปสิขึ้นสิรอเฮียแล้วอุ้ยย่ามาดูทางให้กูสิกูจะอ่านโน้ต
เหี้ยอยู่แล้ว
อุ้ยย่า
อะไรวะ
กูเห็นขาเล็กๆอยู่ใต้ประตูนี้
ไหนอะ โอ้จริงด้วย
มึงเห็นไหมกูเปิดอีกทีนี่ไง
วาย
เฮียอะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ย
เต็มเลยอะ
เฮียอะไรอ่ะ
อะไรอะ
อะไรอ่ะช่วยกูเองไง
คือเป็น
อุ้ยนี่ไงตุ๊กตา มีโน้ต
ไหน
เอาไว้เผาปะ
ด้วยอีย่าสาวก็จะทำตัวแปลกๆมากถ้าเรามอบตุ๊กตาอะไรอะไร เฮีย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 รอให้กูอ่านจบก่อนก็ไม่ได้อุ้ยมันมาแล้ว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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยให้ตุ๊กตา
ไม่ใช่มันเป็นเสียงเสียงเด็ก
มานี่สิหนู
ลูก
นี่มีของขวัญมาให้
ลูกสาว ตบหัวที่ตบหัว
ตุ๊กตาชื่อว่าอีเต๋ว
เดินเข้าไปล็อก
มันชื่อกู ชื่อตุ๊กตาหนู
นี่สัตว์มึงมันเป็นอีผีเตี้ย
ไว้
ตาย
ไปลงอีดอกตบหัวมันลง
ไปแล้วมันวิ่งแล้วมันก็เปิด
นี่มาทางนี้สิมาด้วยกันสิ
มาอยู่ใกล้ๆกันสิ
ให้ไปแล้ว
ป้าให้ไปแล้ว
ตาย
อีโง่
เดี๋ยวมันก็โกรธหรอกเจ๊
มึงนี่มันโง่ใครทั้งนั้นเลยนะอีผีเตี้ย
เจ๊อย่าไป
นี่นี่ตุ๊กตาธรรมดาฟ้า
โอ้ยอยากได้
หรือใครใครอุ้ยมันมาอีกแล้วนี่เปิดนี่ อีผีเตี้ย เราไป
ออกไป
เฮ้ยเจ๊
อย่า สารแหน่นะ มาเถียงกูนะ
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรกวด
มึงคิดว่ากูเป็นใครฮะมึงเก่งกับกูเหรอฮะ
เออมึงคิดว่ากูไง
เอ้ย
ฮะ
นี่
บูลลี่
อี
มึงเจออี
ผี
ดอกทองไป อย่าไปสิ
ปาให้แล้วปาให้แล้วให้แล้ว
บูลลี่
ไปไปสิไปไปอย่าไปอย่าไป
ปาให้แล้ว
ไม่เสร็จแล้ว
เฮ้ย เสียงอะไร
เดี๋ยววิญญาณร้ายดูสิวิญญาณร้ายออกมาจากตุ๊กตา
ดูสิมึงเป็นควันอันดับเต็มเลยนะ
ไป
โอ้พี่ให้แล้วพี่พี่ให้ไปแล้วพี่ให้
ไอ้เจ๊ไปตบหัวมันดิ
ผีเตี้ยนี่ขึ้นมาข้างบนเถอะเดี๋ยวเผื่ออีผีเตี้ยมันมาอุ้ย
มาแล้ว
ให้แล้วปาให้แล้ว
ปล่อยฉันไปแล้วฉันจะไม่บอกใครกลัวตุ๊กตาไม่เกิดแล้วอีย่าต้องหาตุ๊กตาผีอย่างเดียว
อย่าไปผลักอย่าไปผลักมันอย่ามันโกรธ
โอ้ยเนี่ย เด็ก
ปลาลงข้างล่าง
มันเป็นตุ๊กตา
ฉันเป็นตุ๊กตาตัวน้อยเตี้ยมอ
ตาตัวน้อยโบโบ
ตามไปตามไป
เตาเร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วใช่
กูไม่กลายร่างแล้วโดนน่าจะโดนละ
ย่าเราจะตายกระบอกแล้วเราก็จะกลายเป็นมินิดีเจติตี้ไป
ไปตลอดกาล
ตลอดกาล ทุกคนพ่ายแพ้ต่อความมืด
อุ้ยอะไรอะมึง
วิย่า
เฮ้ย
เฮ้ยเราก็กลายมาเป็นเด็กพวกมัน
อุ้ยดูสิมึง
มันโรค
น่ะ
มันโรคจิต
เปิดข้าวสารไม่มีไม่มีข้าวสุก
มี ถูก
หันมาเปิด
โอ้เดี๋ยว
วาย
กระปุกไม่มีไม่มีข้าวสาร
มันจับเราได้เลย